มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้ต้องบอกว่า สมพรปากของจริง ล่าสุดยักษ์ใหญ่พลังงานของไทยอย่างปตท หรือ OR กำลังตัดสินใจเทตลาดเพื่อนบ้านทิ้งแบบไม่ใยดี หันหัวเรือไปลุยตลาดลาวและเมียนมาแทน งานนี้ทำเอาคำขู่ของฮุนเซน ที่เคยประกาศกร้าวว่าจะแบนน้ำมันไทย กลายเป็นบูมเมอแรงที่บินกลับมาปักอกตัวเองจนหน้าหงาย เพราะตอนนี้กัมพูชากำลังเจอวิกฤตพลังงานระดับหายนะ ไฟดับ น้ำมันขาด ปั๊มร้าง สร้างความปั่นป่วนไปทั่วพนมเปญ เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไง และทำไมงานนี้ไทยเราถึงนั่งยิ้มแบบไม่ต้องออกแรง เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องราคาน้ำมัน แต่เป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและความผิดพลาดครั้งมโหฬารของผู้นำเพื่อนบ้านเราครับ พี่น้องจำเหตุการณ์ช่วงกลางปีได้ไหมครับ ที่กระแสชาตินิยมในกัมพูชามันเดือดพล่าน ผู้นำอย่างฮุนเซนออกมาประกาศกร้าวผ่านไมโครโฟนเลยว่า กัมพูชาต้องยืนด้วยขาตัวเอง ถ้าไทยไม่ดีด้วย เราก็ไม่ง้อ เราจะเลิกซื้อสินค้าไทย เลิกใช้น้ำมันไทย และปตท.ก็จะเจ๊ง โอ้โห ตอนนั้นกองเชียร์ฝั่งโน้นเฮกันลั่นเลยครับ แต่ตัดภาพมาที่วันนี้ครับ ปลายปี 2025 ความจริงมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน เพราะพี่ใหญ่อย่างปตทเขาไม่ได้โกรธนะครับ แต่เขาจัดให้ตามคำขอ ปตทเริ่มถอยฉาก ลดความสำคัญของตลาดกัมพูชาลง และหันไปทุ่มทรัพยากรให้ตลาดอื่นที่คุยรู้เรื่องกว่า ผลปรากฏว่างานเข้าสิครับ ผู้ประกอบการท้องถิ่นเริ่มนั่งกุมขมับ เพราะเสี่ยงมีแต่ปั๊ม แต่ไม่มีน้ำมันจะเติม ประเด็นที่ 1 ปตทตัดหางปล่อยวัด ปตทไม่ใช่แค่คนขายน้ำมัน แต่คือพี่เลี้ยงที่วางระบบพลังงานให้กัมพูชามา 10 ปี แต่เมื่อโดนด่าเช้าด่าเย็น ปตทเขาเลือกที่จะ move on ครับ เขาหันไปโฟกัสตลาดลาวและเมียนมาแทน ส่วนกัมพูชาล่ะ กลายเป็นลูกเมียน้อยที่ถูกทิ้งไว้กลางทางครับ การที่บริษัทยักษ์ใหญ่ระดับภูมิภาคตัดสินใจเทแบบนี้ มันส่งสัญญาณไปถึงนักลงทุนทั่วโลกว่า ประเทศนี้มีความเสี่ยงสูง อย่าไปยุ่ง นี่คือการตบหน้าพวกสำคัญตัวผิดว่า โลกไม่ได้หมุนรอบตัวเองครับ ประเด็นที่ 2 ทางเลือกที่มืดมน แล้วทีนี้กัมพูชาจะไปเอาน้ำมันจากไหน มาเลเซีย เปโตรนาสเขาเป็นบริษัทระดับโลก เขาจะกล้าเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงทำธุรกิจกับประเทศที่โดนจับตามองเรื่องฟอกเงินเหรอครับ ขนาดท่านอันวายังโดนไปขนาดนั้น รัสเซียดูเป็นไปได้สุดครับ แต่กัมพูชาต้องเข้าไปในสภาพหมาจนตรอกครับ คุณไม่มีอะไรไปแลกเปลี่ยน สุดท้ายคือการ
Taxes.
เข้าบ้าน อาจถึงขั้นต้องยอมให้รัสเซียเข้ามามีอิทธิพลทางการทหาร เพื่อแลกกับน้ำมันก้นถัง แล้วที่ตลกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ทางรัฐบาลฮุนเซนเคยออกมาแก้เกี้ยวว่า ไม่ง้อน้ำมันไทย เดี๋ยวเราไปใช้รถ EV จากจีนก็ได้ โอ้โห ฟังดูดีนะครับ แต่ลืมคิดไปหรือเปล่าว่า ไฟฟ้ามาจากไหน โรงไฟฟ้าในกัมพูชาส่วนใหญ่ก็ยังต้องใช้น้ำมันและถ่านหินในการปั่นไฟนะครับ หรือไม่ก็นำเข้าไฟฟ้าจากเวียดนามและลาว ถ้าน้ำมันขาดไฟก็ดับ แล้วรถ EV ที่ท่านภูมิใจหนักหนาเนี่ยจะเอาไฟที่ไหนมาชาร์จครับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นเศษเหล็กจอดทิ้งไว้ข้างทาง เพราะนโยบายที่ไม่ได้ดูโครงสร้างพื้นฐานตัวเองแบบนี้แหละครับ
ประเด็นที่ 3 โลจิสติกมรณะ สมมุติว่ารัสเซียยอมขายให้ กัมพูชาไม่มีโรงกลั่นน้ำมันแม้แต่แห่งเดียว ต้องนำเข้าน้ำมันสำเร็จรูปเท่านั้น จะขนผ่านทางเรือ เส้นทางต้องผ่านทะเลจีนใต้ที่กำลังเดือดพล่าน พี่น้องคิดว่าจีนหรือสหรัฐจะปล่อยให้เรือน้ำมันผ่านไปง่ายๆเหรอครับ แค่เขาสั่งซ้อมรบทางทะเล กัมพูชาก็แห้งตายแล้วครับ พูดถึงเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน ไทยเรามีคลังน้ำมันสำรองทางยุทธศาสตร์ที่ใช้ได้เป็นเดือนๆนะครับ แต่กัมพูชาข้อมูลเท่าที่พอจะสืบได้บอกว่าคลังสำรองที่มีอยู่จริง น้อยจนน่าตกใจ ที่เห็นสร้างถังเก็บใหญ่ๆไว้โชว์บางทีข้างในกลวงครับ หรือไม่ก็มีน้ำมันก้นถังที่ใช้ได้แค่ไม่กี่วัน ถ้าเกิดวิกฤตขนส่งสะดุดแค่นิดเดียว ประเทศจะหยุดชะงักทันที นี่คือความเสี่ยงระดับชาติที่ผู้นำเอามาล้อเล่นเหมือนขายขนมครก ประเด็นที่ 4 แร้งลมทึ้ง และเมื่อมืออาชีพอย่างปตทออกไป จะเกิดสุญญากาศครับ ใครจะมาแทน ก็พวกกลุ่มทุนสีเทา นายพลคุมธุรกิจที่ฮุนเซนเลี้ยงไว้นั่นแหละครับ คนพวกนี้ทำธุรกิจน้ำมันไม่เป็น รู้จักแต่การผูกขาดและการเก็บส่วยเท่านั้น ผลลัพธ์คือจะเกิดการแย่งชิงเค้กพลังงานอย่างเละเทะ ประชาชนจะเจอกับน้ำมันเถื่อนและราคาแพงหูฉี่ครับ และผลกรรมที่จะตกอยู่กับประชาชนอีกเรื่องคือพังคาปั๊มครับ เมื่อปตทที่มีมาตรฐานสากลถอยออกไป น้ำมันที่จะเข้ามาแทนที่คือน้ำมันเถื่อน หรือน้ำมันเกรดต่ำที่พวกกลุ่มทุนสีเทาเอามาย้อมแมวขาย พี่น้องลองนึกภาพนะครับ รถยนต์ราคาแพงเครื่องจักรในโรงงานเติมน้ำมันพวกนี้เข้าไป หัวฉีดพังเครื่องน็อกค่าซ่อมบานตะไทย นี่คือภาษีแฝงที่ประชาชนต้องจ่ายให้กับความไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลครับ ประเด็นที่ 5 แผนสูงที่พังไม่เป็นท่า เชื่อมโยงไปถึงทฤษฎีสมคบคิดเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หลายคนวิเคราะห์ว่าฮุนเซนหาเรื่องทะเลาะกับไทยรอบนี้ เพื่อบีบให้เกิดการเจรจาแบ่งเค้กน้ำมันในอ่าวไทย แต่การที่ปตทชิงถอนตัวก่อนแบบนี้ มันทำให้แผนฮุนเซนผิดคิวทั้งหมด แทนที่จะได้น้ำมันใหม่มาเสริมกลับต้องเจอวิกฤตขาดแคลนในบ้านตัวเองก่อน สิ่งนี้ทำให้อำนาจต่อรองของกัมพูชาลดฮวบทันที จะไปเจรจาเรื่องฉีดแดงกับไทยในสภาพที่ประเทศกำลังหิวน้ำมันหน้ามืดตามัว ใครเขาจะไปกลัวครับ ไทยเราถือไพ่เหนือกว่าเห็นเห็น ผลกระทบมันจะลามไปถึงข้าวแกงจานโปรดของคนกัมพูชาด้วยครับ เพราะต้นทุนการขนส่งคือทุกอย่าง เมื่อน้ำมันแพง ค่าขนส่งขึ้น ผักปลาหมู เห็ด เป็ดไก่ก็ต้องขึ้นราคาตาม พี่น้องชาวกัมพูชาที่รายได้น้อยอยู่แล้ว จะเจอกับภาวะข้าวยากหมากแพงของจริง เงินในกระเป๋าเท่าเดิม แต่ซื้อของได้น้อยลง ความโกรธแค้นจากท้องที่หิวโหยนี่แหละครับ ที่จะสั่นคลอนเก้าอี้ผู้นำได้ดีที่สุด
สุดท้ายการถอยของปตท มันคือสัญญาณเตือนภัยให้นักลงทุนไทยรายอื่นครับ พี่น้องคิดว่า CP SCG หรือธนาคารไทยอื่นๆ เขาจะนิ่งนอนใจแหละครับ เมื่อเห็นพี่ใหญ่อย่างปตทโดนกระทำแบบนี้ เขาก็ต้องเริ่ม play safe ชะลอการลงทุน หรือถอนทุนออกบ้าง ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำฮุนเซนหนาวมาแล้ว ที่ก่อนหน้านี้ต้องออกมาปรามประชาชนตัวเอง ว่าอย่าแบนไทยสุดโต่ง เพราะทุนใหญ่ไทยเหล่านี้จ้างงานสร้าง GDP ให้กัมพูชาจำนวนมาก ฉะนั้นหายนะแค่เพิ่งเริ่มครับ นี่คือปรากฏการณ์สมองไหลเงินไหล ที่จะทำให้เศรษฐกิจกัมพูชาซึมยาวไปอีกหลายปี เพราะไม่มีใครกล้าเอาเงินไปทิ้งในที่ที่ผู้นำเอาแต่อารมณ์เป็นที่ตั้งครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความมั่นคงทางพลังงาน ไม่ใช่ของเล่นที่เอามาหาเสียงได้ครับ การที่ผู้นำกัมพูชาใช้ความเกลียดชัง มาปลุกปั่น โดยไม่ดูพื้นฐานประเทศตัวเองว่าเปราะบางแค่ไหน ผลลัพธ์คือหายนะทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้จริง ตอนนี้ในพนมเปญเริ่มมีไฟดับบ่อยขึ้น โครงการอสังหาเริ่มชะลอตัวเพราะวัสดุแพง นี่คือราคาที่ต้องจ่ายของความอวดดี โดยไม่มีแผนรองรับครับ ส่วนไทยเราในฐานะพี่ใหญ่ เราก็แค่ยืนดูอยู่เฉยๆ ปตทก็แค่ย้ายฐานไปที่ที่เขายินดีต้อนรับ เราถือว่าเป็นการสั่งสอนเชิงเศรษฐกิจที่เจ็บแสบ กว่าการใช้กระสุนปืนหลายเท่าครับ สรุปสั้นๆ ให้พี่น้องเห็นภาพชัดเจนนะครับ 1. ปตทถอย การลดบทบาทในกัมพูชาคือสัญญาณเตือนภัยให้นักลงทุนทั่วโลกถอยห่างตาม 2. สมพรปากฮุนเซนคำขู่แบนสินค้าไทยทำให้ตัวเองขาดแคลนพลังงานเพราะไม่มีโรงกลั่น และไม่มีใครคบ 3. หายนะจ่อคอหอย กัมพูชาเสี่ยงต้องเจอกับวิกฤตพลังงานราคาแพง คุณภาพต่ำ และกลุ่มทุนสีเทาเข้ามาสูบเลือดเนื้อประชาชน นี่คือตัวอย่างการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ผิดพลาดที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์กัมพูชาครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @KimPropertyLife ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ